สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 นะครับ เราก็มาแลกกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นผืนมั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงมีมวลอากาศเย็นปกคลุมอยู่ทางด้านประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็มีลักษณะของตัวย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ทางด้าน เกาะสุมาตรานะครับแล้วก็ทางด้านเกาะบอร์เนียวนะครับ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับในพื้นที่ภาคใต้วันนี้นะครับเมฆค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศเรดาร์ชุมพรนะครับตรวจไปพบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับเห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับอยู่ทางด้านหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ทางด้านจังหวัด นราธิวาสนะครับวันนี้ฝนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่าวัดได้ 33.2 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 17.8 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัด เพชรบุรีนะครับ รายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่ 7 วันเช้าของแล้วว่าถึงที่ 7 วันเช้าของวันนี้นะครับก็ มีฝนเป็นบางพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ตกในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็มีรายงาน ฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ที่ ตำบลเกาะวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะวัดได้ 36.6 มิลลิเมตรแล้วก็ 48.4 มิลลิเมตรนะครับฝนมากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ อำเภอเมืองนะครับของจังหวัดสงขลานะครับ ส่วนพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับฝนก็มีค่อนข้างจะลดลงไปพอสมควรนะครับจากในช่วง วันสองวันที่ผ่านมานะครับถ้าเราแลการกระจายตัวโดยภาพรวมเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่นะครับตั้งแต่จังหวัด นครศรีธรรมราชลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนทางด้านตอนบนเนี่ย ไม่มีฝนเลยนะครับเราจะมีอากาศเย็นในช่วงหัวเช้านะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วง 20 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ช่วง 30 ถึง 32 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทำให้คลื่นทะเลเนี่ยสูงได้ 1-2 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองมาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ คาดหมายสภาพอากาศจะวันข้างหน้านะครับระหว่างที่ 20 ถึง 26 ธันวาคม 2568 นะครับบริเวณภาคใต้ของตอนบนเนี่ยในช่วงวันที่ 20 ถึง 24 นะครับฝนค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วพอ25ยกเนี่ยฝนก็เริ่มจะมีกลับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันกับในพื้นที่ภาคใต้ของตอนล่างนะครับในช่วงวันที่ 20 ถึง 23 เนี่ยฝนจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับและตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยฝนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสู้ตุ นิยมวิทยาภาคใต้ของเราไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในเช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน